เองตัวนี้เป็น Toyota Fortuner นะคะ
ครับ
2.7V เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นปี 12 ค่ะ
Fortuner 2.7V หน้าแชมป์นะครับเบนซิน 2.7V หน้าแชมป์ผ่อนเดือนเท่าไหร่จ๊ะ
ผ่อนเดือนละประมาณ 12,000 พี่ 12,000
ขอ 12,000 12,000 ถ้า 12,000 ผมขอฐานเงินเดือนสัก
12,000
20,000 20,000 ต้นมาคุยกัน
ใช่แล้ว
นะเครดิตดีเหมือนเดิม ฟรีดาวน์
ฟรีดาวไปเลย
นะแบรนด์หลัก
แต่
Toyota Isuzu คุณไม่ต้องซีเรียส
ใช่
เครดิตคุณดีคุณเดินเข้ามาเลยนะครับผมบัตรประชาชนใบเดียวก็ได้
ใช่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครไม่มั่นใจในเครดิตตัวเองเราสามารถเช็คให้ได้
เช็คให้ได้ครับ
ใช่
เราก็มาดูสเปคกันเหมือนเดิม แต่ว่าคันนี้โปรเจคเตอร์คันนี้น่าจะเป็นซีนอนแล้วนะ ถ้าผมจำสเปคไม่ผิดนะ แล้วคันนี้พิเศษอย่างหนึ่งเขาให้นี่มาด้วย แอบเห็นเล็กๆ ออยเกียร์ลูกค้าติดเพิ่มมานะครับสำหรับใครที่ชอบสายขับยาว มีออยเกียร์ไว้ก็ดีครับ ออยเกียร์คุณไปติดเพิ่มเองก็หลายตังค์นะ อันนี้ลูกค้าติดมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ล้อจากโรงงานเหมือนเดิมครับ 17 นิ้วนะ ยาง 265 65 17 เหมือนกัน นะ Fortuner Option จะค่อยๆค่อนข้างจะคล้ายกัน คันนี้ก็ยางปี 18 ก็ใช้ได้อีกนานอ่ะ ใช้ได้เป็นปี 2 ปีอ่ะ สีที่เห็นก็จะเป็นสีดำนะครับผม อันนี้คือที่ผมบอก กระจกมองข้างจากโรงงานจะเป็นทรงนี้นะ ไฟเลี้ยวจะเป็นทรงนี้นะครับ มือเปิดโครเมียม นี่เลย คันนี้ก็สวยๆ เดิมๆนะครับ
ใช่แล้ว
ไฟท้ายจะเป็นแบบกลมๆนะครับ จะเป็นแบบกลมๆแล้ว แต่ก็ยังเป็นหลอดเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เป็น LED เนาะ LED ส่วนใหญ่ Fortuner มันจะเป็นของแต่งอะครับ
ข้างในดูได
นะ ข้าง้ในคันนี้สะอาดเลย
กลิบ
สะอาดมาก
ใช่
นะครับผม เบาะ3แถว 3 ตอนนะครับ แอร์บนหลังคา นะครับ เม็ดองเม็ดอาร์พวกนี้ชัดเจนหมดนะครับ ทั้ง2คันเม็ดอาร์ชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
นะ ฝาท้ายเดิมหมด นะครับราวหลังคาด้านบนนะครับ มีทั้ง2ลูกนะครับ รับน้ำหนักได้100กิโล นี่คันนี้ก็จะออปชั่นเยอะหน่อย นะครับ แต่คันนี้ขอบอกว่ายังเป็นเกียร์4 สปีดอยู่นะครับผม ภายในสีเบจนะครับ ลาย piano black นะครับ จะเมื่อกี้จะเป็นลายไม้ อันนี้จะเหมือนกับอัปเกรดให้มันดูวัยรุ่นขึ้นมานิดนึง
อืม
นะ อันนี้ก็จะเป็นจอนะครับผม
เป็นจอแล้วเมื่อกี้ยังไม่เป็นจอเนาะ
เป็นจอแล้วนะครับ กล้องถอยเรียบร้อย จอนี้ก็จะเป็นทัชสกรีนนะครับผม ทรงแอร์เหมือนเดิมนะ แต่คันจะดูใหม่คือสีของคอนโซลจะเข้มเข้มขึ้น อันนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเนาะ เบาะไฟฟ้าคนขับนะครับ
อือฮึ
ไฟหน้าปรับระดับได้นะครับ ภายในก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ เหมือนเดิมที่บอกก็คือแอร์ปรับได้ข้างหลังปรับได้พัดลม3ระดับเนาะ
ใช่ อือฮึ
เป่าหัวธรรมดาเบาะไฟฟ้านะครับ
เบาะเบอะตัวอะไรอย่างเงี้ยคือสภาพยัง
หนังสภาพดีนะครับหนังสภาพดี
สภาพดีอยู่เลย ใช
ลายเป็น
่
no black ก็จะดูโฉบเฉี่ยวขึ้น
อืม
นะ คันนี้ก็ลูกค้าใส่ โช้คฝากระโปรงมา
อืม
เปิดง่ายนิดนึง อันนี้แก๊สจะเป็นระบบหัวฉีดนะครับผม หัวฉีดตัวนี้ต้องขออนุญาตส่องที่หัวฉีดแก๊สนิดนึงครับ หัวฉีดแก๊สตัวนี้จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะระดับ top เลย
อ่า
นะครับ หัวฉีดตัวนี้ค่อนข้างจะดี นะครับแทบจะเป็นเกรดเดียวกับหัวฉีดที่แถมมากับพวก Altis CNG ของเกรดโรงงาน
อืม
นะครับเรียกว่าจะเป็นเกรดที่ค่อนข้างดีเลยนะครับเครื่องเหมือนกัน 2.7 เหมือนกัน แต่ตัวนี้เกียร์จะปรับปรุงจากโฉมที่แล้วหน่อยเพราะฉะนั้นเรื่องการขับขี่อาจจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมัน
มากขึ้นหน่อยนึง
มากขึ้นแต่ในที่นี้เราก็จะเรียกว่าประหยัดแก๊สแล้วกัน
อืม อ่า
นะครับผมแก๊สหัวฉีด LPG ใต้ท้องทางวันนี้ผมกับน้องอ้อมก็ขอฝากเราด้วยกัน
ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะใช่แล้ว
ครับขอบคุณมากนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ